ทีนี้มีเกษตรกรพอเราถ่ายทอดออกไปเขาอยากได้บ้างกลุ่มอื่นเนี่ยมีคำแนะนำอะไรเขาไหมว่าทำยังไงเขาถึงได้จักรกลเกษตรเหล่านี้บ้าง ต้องถามประธานก่อนหรือทั้งถามรองอธิบดีก่อน
ท่านรองตอบก่อนไหม
ถือได้
ครับ
เข้าร่ม
ในส่วนของ เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่รัฐบาลอุดหนุนมายังกลุ่มเกษตรกรเนี่ยนะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะช่วยให้เกษตรกรเกิดความเข้มแข็ง ในพื้นที่ เพื่อที่จะช่วยในการลดต้นทุนของเกษตรกรในการทำนา อันนี้ที่มาที่ไปก็คือว่าเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ย เกษตรกร ที่มีพื้นที่ต่อครอบครัวเนี่ย ไม่มาก แล้วก็เกษตรกรเองมีอายุมากขึ้นในการที่จะใช้แรงตัวเองหรือแรงในครอบครัวในการที่จะ บริหารจัดการในการผลิตข้าวเนี่ยอันนี้นี่เป็นประเด็นปัญหาใหญ่เป็นคอขวด ของระบบการผลิตข้าวของบ้านเรา
ครับ
ทำให้ ศักยภาพในการแข่งขัน ในเรื่องของต้นทุนการผลิตเนี่ยอันนี้มีประเด็นปัญหานะครับ เป็นที่มาที่ไปว่ารัฐบาล จึงต้องจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือมาสนับสนุนในลักษณะของกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยใช้เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่รัฐบาลจัดหามาให้นี่ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวรถ ในการที่จะอัดฟางใช้ประโยชน์จาก วัสดุจากฟาง ที่เป็น
สิ่งที่เหลือใช้เนาะให้เกิดประโยชน์
เหลือใช้ ทางการเกษตรหรือเป็นผลพลอยได้จากการ
ครับถูกต้องครับ
ทำนาอันนี้เพื่อที่จะให้ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ที่ให้มาทำยังไงให้กลุ่มเกษตรกร สามารถที่จะบริหารจัดการเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ให้คุ้มกับการลงทุนนะครับอันนี้เป็นประเด็นหลักเลยกลุ่มของลุงธนาทิพย์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นโมเดลในการที่จะใช้ หลักการในการลดต้นทุนในระบบกลุ่มเนี่ยขยายผลไปยังส่วนอื่นๆเพราะว่ากลุ่มของคุณลุงเลงได้เดิน ตามระบบ
ครับ
มี การบันทึก
มีการบันทึกมีทำบัญชี
มีการ ดูเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของการบริหารจัดการเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ
ตัวนี้เป็น
ความคุ้มทุน
ครับตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับผม
ในการขยายผล อันนี้นี่เป็นประเด็นสำคัญมาก
ประเด็นสำคัญเลย
เพราะนั้นอันนี้แหละครับ ในฐานะที่ กรมการข้าวดูแลศูนย์ข้าวชุมชน ก็อยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยกระจายข่าว ช่วยสื่อสารให้กลุ่มอื่นๆได้รับทราบว่าเรื่องของการบริหารจัดการเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่กรมการข้าวอุดหนุนมาเนี่ยทำยังไงให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่าแล้วก็มีการบริหารจัดการ คือนอกจากจะรักษาเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่ให้มา อีกอันหนึ่งก็คือถ้าบริหารจัดการได้เต็มที่ มีกำไรอันนี้สามารถที่จะขยายได้ซื้อรถไถเพิ่มเติมซื้อ เครื่องเกี่ยวเพิ่มเติม
ครับ
ซื้อ เครื่องมือในการที่จะอัดฟาง
ครับได้ครับ
ใช้ประโยชน์จากฟางข้าวที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวในนาอันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ผมดีใจว่าที่กลุ่มนี้นี่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนั่นก็คือกำไรที่ได้มามีแบ่งคืนสำหรับ
ครับ
สมาชิก
จัดสรรครับ
มีการออมเงินของสมาชิก
ครับออมเงิน
ให้ดอกเบี้ยในอัตราในเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าธนาคารได้ซ้ำไปอันนี้เป็นความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ครับครับ
ซึ่งผมคิดว่าถ้ามีการบริหารจัดการแบบนี้ในกลุ่มอื่นๆ 4,000 5,000 กลุ่มที่กรมการข้าวดูแลอยู่เนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศมากๆในระบบการผลิตข้าวของไทยนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าการแข่งขันในระบบการผลิตข้าวการแข่งขันการตลาด ต่อไปในอนาคตถ้ามีการบริหารจัดการแบบนี้ผมว่า เกษตรกรสามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็แข่งกับใครก็ได้ในโลกทั้งปริมาณการผลิต คุณภาพผลผลิต
ครับ
แล้วก็การเชื่อมโยงตลาดที่มีคุณภาพ
ครับครับครับ
รวมถึงการแปรรูปด้วยเนาะคุณลุงเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
ท่านรองอธิบดีครับอาจจะมีบางกลุ่มที่เขาอยากได้จากคนแบบนี้ทางกรมการข้าวหรือรัฐบาลก็มีนโยบายเพิ่มเติมไหมในต่อ
แปรรูปด้วย
คือจริงๆเนี่ยเรื่องของจักรกลการผลิตเหล่านี้เนี่ยโดยนโยบาย ของรัฐบาลเนี่ยได้พยายามที่จะ หางบประมาณมาสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนช่วยเหลือเป็นระยะนะครับในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ปีกลายสนับสนุนเพิ่มเติม212กลุ่มปีนี้กำลังดำเนินการอยู่336กลุ่ม
อ๋อ
กำลังที่จะโอนงบประมาณลงไปในพื้นที่
ชัดเจนชัดเจน
กลุ่มละ ไม่เกิน3ล้านบาทนะครับอาจจะ 2.9 ล้านอะไรประมาณนี้
ครับครับครับ
แล้วก็ใช้เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้แล้วก็มีแผนงานการใช้เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้อย่างคุ้มค่าอย่างมีประโยชน์ เพื่อประโยชน์ของสมาชิกแล้วก็กลุ่มเกษตรกรที่อยู่ข้างเคียงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอันนี้นี่เป็นวัตถุประสงค์ของรัฐบาล
ขั้นตอนที่ รัฐบาลหรือผ่านทางกรมการข้าวจะคัดเลือกกลุ่มตรงนี้อยากให้สื่อสารมานิดนึงว่าต้องเลือก กลุ่มยังไงถึงจะได้
เอาเป็นว่าตัวอย่างที่ กลุ่มของคุณลุงคณาทิพย์เนี่ยที่พูดถึงอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีคือมีความเข้มแข็งทั้งประธานทั้ง
ครับ
สมาชิก ทั้งกรรมการต่างๆของกลุ่มนะครับแล้วก็มีการ จัดทำบัญชี
ครับผม
ในการที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆแล้วก็มีแสดงให้เห็นว่าเราได้มีกิจกรรมประชุมหารือ
เริ่มต้นจากกฎข้อบังคับของกลุ่มก่อน ครับ
แล้วก็มีการจดบันทึกแสดงให้เห็นการขับเคลื่อนในลักษณะของ กลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เป็นนิติบุคคลนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขที่จะต้องขับเคลื่อนนะครับ
ต้องชัดเจน
ครับ
ชัดเจนครับ
เอาละครับ
ถ้ามีความเข้มแข็งอย่างว่านี่สามารถที่จะ ยื่นความจำนงแล้วก็สมัครเข้าไปหรือจะ แสดงความ จำนงว่าต้องการที่จะให้รัฐบาลหรือกรมการข้าวหรือกระทรวงเกษตรที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ช่วยอุดหนุนช่วยสนับสนุน ตามเหตุตามผลที่มีในพื้นที่ครับ
เวลามีโครงการขึ้นมา
เวลามีโครงการครับ
ครับครับ
แล้วผมเชื่อว่าโครงการลักษณะอย่างนี้ก็จะมีเรื่อยๆมีตลอดนะครับ
โอเคครับ
ดีครับเป็นความหวัง
ขอบคุณท่านรองอธิบดีแล้วก็ท่านประธาน
จนกว่าพวกเราจะเข้มแข็ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ